ในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าสภาพอากาศภายนอกแย่ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ภายในอาคารควรจะเป็นสถานที่ปลอดภัย ท่านเคยรู้สึกกันบ้างไหมว่า เวลาเรามาทำงานหรืออยู่ในอาคารต่างๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึก อึดอัดอ่อนเพลียอ่อนล้านะครับแล้วก็รู้สึกไม่สบายตัวอาการแพ้อะไรบางอย่างแสบตาระคายเคืองตาบางทีปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับ เรากลับไปบ้านแล้วมันก็อาจจะหาย แล้วกลับมาในที่ทำงานหรือสถานที่เดิมในบางที่เนี่ย อาการเหล่านี้ก็อาจจะกลับขึ้นมาอีก จริงๆปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก อากาศ ที่เราหายใจเข้าไปอยู่ทุกวันเพราะงั้นในหลักสูตรนี้นะครับเราจะมา ดูกันว่าสภาพอากาศคุณภาพอากาศที่ดีเนี่ย นะครับมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างรวมถึง ตัวปริมาณของอากาศที่เราหายใจเข้าไปที่เรา ออกแบบให้กับอาคารเนี่ย ควรจะ มีค่าเป็นอย่างไรคุณภาพเท่าไหร่เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะครับซึ่งเราจะอ้างอิงจาก WELL Building Standard เชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันเรียนหลักสูตรนี้นะครับเพื่อจะได้สร้างสภาวะอากาศที่ดีภายในอาคารของเราเพื่อสุขภาพของเราเองนะครับเพื่อปอดของเรานะครับแล้วเรามาพบกันกับหลักสูตร WELL อาคารเป็นสุขด้วยกันนะครับ